ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง แล้วก็สร้างให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามเริ่ม ถ้าพลั้งเผลอก็เริ่ม เริ่มอยู่บ่อยๆ ฝึกให้เกิดความเคยชิน จิตใจของทุกคนนั้นก็เป็นบุญอยู่แล้ว มีบุญมีอานิสงส์ จึงได้น้อมกายเข้ามาถึงวัด ความเสียสละก็มีกัน เพียงพอ แต่การทำความเข้าใจ การเจริญสติลักษณะของความรู้ตัวที่ต่อเนื่อง พยายามทำให้ต่อเนื่อง ส่วนใจนั้นบางทีก็เกิดเกิดดับดับ บางทีก็ขันธ์ห้าหรือว่าความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดก็มาปรุงแต่งใจ อันนี้มีกันทุกคน เพราะว่า ตัววิญญาณนั้นหลงมาตั้งนานถึงได้เกิด เกิดแล้วก็มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ซึ่งมีกายเนื้อมีขันธ์ห้าเข้ามาห่อหุ้มเอาไว้ ตัววิญญาณก็อยู่ข้างในกายของเรา ทีนี้เรา น้อมกายของเราเข้ามาศึกษาเพื่อที่จะรู้ความเป็นจริง สติความรู้ตัวปัญญาตัวใหม่นี่เน้นลงอยู่ที่กายของเรา จะไปแสวงหาธรรมที่โน่นที่นี่หาไม่เจอหรอก เราก็ต้องหาภายในกายของเรา วิธีการหา และก็อุบาย ลักษณะของการเจริญสติ ลักษณะของการเจริญพรหมวิหาร การสร้างบารมี ใจของเรานั้นแต่เดิมนั้นเขาบริสุทธิ์เขาสะอาด เพราะความไม่รู้ความหลง เขาถึงเกิดเพียงแค่ความเกิดนั้นเขาก็หลง ทีนี้ความอยากความทะเยอทะยานอยาก เข้ามาเจือปนอีก แล้วก็สมมุติเข้ามาบังคับอีก อันโน้นก็ยังไม่พร้อม อันนี้ก็ยังไม่พร้อม อันนี้ก็ยังไม่มี มันก็เลยปิดกั้นเอาไว้ ตั้งแต่ความหลง ตั้งแต่การเกิด เกิดมาอยู่ในภพมนุษย์ แล้วก็มีความหลงเข้ามาครอบงำ แล้วก็ความทะเยอทะยานอยากเข้ามาครอบงำ รูปรสกลิ่นเสียงเข้ามาครอบงำ โลกธรรม เสื่อมลาภเสื่อมยศ สารพัดอย่างเข้ามาครอบงำ ก็เลยวิ่งแก้ตั้งแต่ภายนอก ก็เลยลืมภายใน ก็เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้ต้องแก้ไข ในหลักธรรม ต้องทำความเข้าใจทั้งภายนอกภายในทั้งสมมุติวิมุตติถ้าสมมุติของเราบริบูรณ์ก็ส่งผลถึงวิมุตติไม่ได้ดิ้นรนมากมาย การแยกการคลายการละการดับก็จะเร็วไวขึ้นง่ายขึ้น ส่วนสถานะสมมุติอะไรมันขาดตกบกพร่องเราก็รีบทำให้มันดีเสีย ไม่ให้ถึงกับลำบาก อย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์อย่างสมมุติให้เกิดบุญเกิดบุญอยู่ในระดับของสมมุติแต่ ในระดับของหลักจิตหลักวิญญาณแล้ว ก็ยังสร้างอยู่ดีๆแต่ไม่ให้ยึด ส่วนการขัดเกลากิเลสเราก็ต้องละเอาขัดเกลาเอา ไม่ใช่จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาละให้คนนี้เขาละให้ ใจของเราเกิดกิเลสเมื่อไหร่เราก็ละ ละแล้วก็คลาย คลายออกทำตรงกันข้าม ใจของเราเกิดความอยากความโลภเราก็พยายามละความอยากดับความอยาก โดยการเอาออกโดยการให้มีความจริงใจต่อตัวเราเอง มีความจริงใจต่อคนอื่นเรียกว่าสัจจะมีความจริง ไม่ เอารัดเอาเปรียบคนโน้นคนนี้ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ความเกียจคร้านมีความขยันหมั่นเพียรมีความละอายในสิ่งที่ควรละอายมีความกล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญมองเห็นความเป็นจริงของชีวิตถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราก็ยากที่คนอื่นเขาจะแก้ไขตัวเราให้ คำสอนแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมาตั้งนานแล้วแหละ การเจริญสติการเดินปัญญาการแยกรูปแยกนามสัมมาทิฏฐิแนวทางการเดินที่ถูกต้อง ท่านชี้ไว้หมด การ สร้างบารมีการละกิเลส พวกเราก็ได้ยินได้ฟังได้อ่านผ่านกาลผ่านเวลาอยู่กับความจริงของชีวิตมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่เข้าใจความจริง ก็ว่า จิตยังเกิดยังวิ่งยังปิดกั้นตัวเองยังหลอกตัวเองอยู่แม้แต่สติปัญญาก็ยังหลอกตัวเองอยู่ แม้ตั้งแต่ถ้าเรา ทำความจริงไม่ปรากฏก็ยากที่จะเข้าใจ คนที่จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้คนที่จะรู้ความเป็นจริงได้ต้องเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร มันขัดเกลากิเลส มันแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาอยู่คนเดียวเราก็วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราอยู่หลายคนก็วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเรา จนมองเห็นความเป็นจริงหมดความสงสัยหมดความลังเลเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ คำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างไรอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไร สมมุติเป็นลักษณะอย่างไรวิมุตติเป็นลักษณะอย่างไรใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร เรามีความเพียรเพียงพอหรือไม่เรามีความขยันต่อเนื่องหรือไม่ เรามีการละกิเลสออกจากจิตจากใจของเราแต่ละวันใจของเราเกิดกิเลสสักกี่เที่ยว เหตุจากภายนอกมาทำให้ใจเกิดหรือเกิดขึ้นจากข้างใน ทำไมใจของเราถึงหลง เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์แก้ไขขยันหมั่นเพียร ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติทั้งภาระหน้าที่การงานต่างๆมันเกื้อหนุนกันหมดสมมุติกับวิมุตติก็อาศัยกันอยู่โลกธรรมก็อาศัยกันอยู่หมดลมหายใจนั่นแหละ ถึงจะได้ วางสมมุติแต่ใจของเราถ้ายังดับความเกิดไม่ได้ก็ต้องไปเกิดต่อก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ มองเห็นความเป็นจริงเอาไว้แล้วก็น้อมอย่าไปทิ้งบุญ อย่าไปทิ้งวัด พยายามทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆหมั่นพร่ำสอนใจของเราอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่เดินถึงช้าก็เดินถึงเร็ว ถ้าเรามีความเพียรมีอานิสงส์เพียงพออย่าไปทิ้งบุญแม้แต่นิดๆหน่อยๆก็อย่าไปทิ้งพยายามมันสร้างคุณงามความดีมันสร้างบุญอะไรที่จะเป็นอกุศล อะไรที่จะนำทุกข์นำโทษมาให้เราก็พยายามขัดเกลาออกจากจิตจากใจของเรา ทีนั้นทีนี้กิเลสต่างๆก็จะเหือดแห้งไป ก็ต้องพยายามกันหลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคน ขอบใจญาติโยมที่มาช่วยกันทั้งพระทั้งชี มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไกลอยู่ใกล้ มีโอกาสก็ได้มาอยู่ร่วมกันเพราะว่าเราเคยสร้างอานิสงส์สร้างบุญมาร่วมกัน ถึงได้มาอยู่ร่วมกันสักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องได้พัดพากจากกันอีกไม่ได้พัดพากจากกันตอนตายก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนเป็นเพราะว่ากฎของไตรลักษณ์มันเป็นอยู่อย่างนั้นเราต้องพยายามมองเห็นกฎของความเป็นจริง เราพยายามเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันทุกคนเอาเรานี่ก็จะเริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา